อ่ะคนนี้บอกว่าอายุ50แล้วจะเจอไหม ลูกค้าผม เคยอายุประมาณเกือบ50แล้ว40ปลายๆ ก็ ผมก็แก้ให้หมดเลยนะเช็คกระทั่ง มีอะไรโดนของใครโดนอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เช็คว่าอ่ะตัวเองไม่มีคน support ใช่ไหม พอไม่มีคน support เนี่ยพอเกือบ50แล้วแล้วมีหนี้อีก3ล้านกว่าอย่างเงี้ย ก็คือแก้เสร็จก็คือจบครับตอนนี้ก็หนี้เหลือ ผ่านมาปีหนึ่งหนี้เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่ง เมื่อวานก็มาหาผมก็คือเวลาผมแก้หรือทำอะไรช่วยแล้วอะ ถ้าผมมีอัปเดตอะไรศาสตร์ใหม่อะไรก็แล้วแต่ผมก็ให้ใช้ฟรีไง อารมณ์ประมาณนั้นแต่คุณก็ต้องสนใจตัวเองว่าเอ้ยติดตามผมหรือ เขาเรียกว่าอะไร พอเป็นลูกค้าผมจะให้อยู่ในกลุ่มนี้มีอะไรอัปเดตผมก็จะอัพให้เรื่อยๆ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรบ้าๆบอๆก็ จะลองแก้ให้หมด โดยที่ไม่มีมนต์ไม่มีอะไรนะ เพราะฉะนั้น ก็อยากรู้ก็ลองครับอย่างลูกค้าผมคนนี้ก่อนเจอผม มีหนี้อยู่3.5 ล้านวันนั้นที่เจอไปกดเงินสดมาให้ ใช้บัตรกดเงินสดเลยเพราะทั้งก้อนสุดท้ายมีอยู่แค่นั้น แล้ว พอมันมีหนี้เยอะๆมันก็ต้องหาคนแก้ใช่ไหมหาคนช่วยใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่าอ่ะเอาผู้ชายรอบๆมา มีใครมั่งเอาวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนมาเสร็จปุ๊บแล้วมาลองกันว่า คนไหนเข้าทางถ้าคนนี้พอจะเข้าทาง เปลี่ยนสรรพนามให้เรียกไปลองเรียกแบบนี้ดูซิแล้วมันได้ตังค์ไหม สรุปสุดท้ายก็ได้ไงได้มาเป็นล้านอ่ะก็คือหนี้จาก3.5 ล้านเหลือล้านเดียวอ่ะคุณคิดว่าได้มาเยอะไหม ในปีเดียว ก็ มันทำได้เพราะมันทำมาแล้วครับแล้วคนนี้สำเร็จใช่ไหม วันก่อนมีคนหนึ่งเจอผมในช่วงเวลาเดียวกันแต่ เขาเรียกว่านะตอนแรกได้เบอร์โทรไปเสร็จแล้วแก้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เชื่อเองคนที่ลำบากมากกว่า มันมีปัญหาเยอะกว่ามันต้องดิ้นรนมันก็จะต้องทำทุกวิถีทางหรือหาทางลัดให้ได้ถูกปะเพื่อที่จะให้หลุดออกจากปัญหา คนหนึ่ง ลำบากมาก แต่ ต้องหาทางช่วยใช่ไหมผมก็ช่วยอีกคนหนึ่งเจอเหมือนกัน ลำบากเหมือนกันแต่ไม่ได้ลำบากมาก ไม่ได้เป็นหนี้เยอะแยะอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรื่องคู่เรื่องแฟนความรักไม่โอเค เขาก็เลยไม่เชื่อเท่าไหร่ ได้เบอร์ไปพร้อมกันไล่เลี่ยกันแก้ของไปเหมือนกันแต่สุดท้ายอ่ะ คนที่สนใจมากกว่าก็ลดหนี้ได้เร็วกว่าไอ้คนที่ ยังไม่สำเร็จ ผมก็บอกว่าเนี่ยตัวอย่างคุณทำไมไม่ทำตามเขาแบบที่ผมบอกคุณอยากได้คู่ก็ต้องทำแบบนี้ เขาก็ผมก็ช่วยในเรื่องอื่นแต่ไม่ได้ช่วยในเรื่องความรักใช่ไหม เพราะปัญหาเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาเขาอยู่เรื่องที่ทำงานเขาคนละแบบ ก็ช่วยคนละแบบครับทีนี้เขาก็อยากได้คู่ใช่ไหมผมบอกว่า อ่ะก็แบบคนนี้มีปัญหาก๊อปปี้คนหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าอ่ะคุณไปเอา สรรพนามนี้อีกแบบหนึ่งไปเรียกเขาสิ เรียกคนที่มีอยู่อ่ะสุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าจากคนผู้ชายที่ไม่ยอมมาคุยกับเขา พอเรียกคำเปลี่ยนคำเรียกปุ๊บมาคุยเลย คุณไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยไปเรียกที่รักแล้วมันจะมาเว้ย มันไม่ทุกคน คำที่เรียกมันก็ใช้ไม่ได้ทุกคนนึกออกปะ บางคนคุณเรียกเจ๊คุณเรียกอะไรก็แล้วแต่บางทีมันก็เสียตังค์ได้ตังค์แล้วแต่คนแล้วแต่มุมของคนนะ อันนี้วิชาผมนะครับ ใครอยากรู้ว่าวิชาผมทำอะไรมีอะไรข้อแตกต่างหรือใช้อะไรเป็นหลักส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ ดูคลิปให้จบแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ ถ้าสนใจจะเช็คมันต้องเช็คก่อน คนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมาเข้าคอร์สเลยผมไม่ให้เข้า คุณต้องเช็คก่อน ถ้าคุณไม่รู้ว่าผมเห็นปัญหาได้จริงเปล่าแล้วคุณจะเชื่อผมได้ไงนึกออกปะถ้าผมเห็นปัญหาคุณก็ว้าวแล้วยังไงคุณก็ต้องเข้าคอร์สอยู่ดี อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ดูให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าศาสตร์ผมคืออะไรแล้วต้องทำยังไงถึงจะ ได้เช็คนะโอเคครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้านผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรีส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้วเพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้วผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้วเพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไรทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึกเช็คอะไรบ้างเช็ค ชื่อเลขบ้านเบอร์โทรทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณคนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ